วันนี้กกต.ขอบอกในเรื่องการให้บริการห้องสมุดและนิทรรศการประชาธิปไตยของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งจากคำถามที่ว่าประชาชนและบุคลากรของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งสามารถใช้บริการห้องสมุดและนิทรรศการประชาธิปไตยได้อย่างไรบ้างในเรื่องนี้ขอตอบว่าสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งได้จัดห้องสมุดและนิทรรศการประชาธิปไตยเพื่อเป็นแหล่งการเรียนรู้สำหรับพนักงานและประชาชนทั่วไปที่สนใจซึ่งประชาชนสามารถเข้าถึงแหล่งการเรียนรู้ผ่าน 3 ช่องทางดังนี้ 1. ห้องสมุดและนิทรรศการประชาธิปไตยสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งชั้น 2 เปิดให้บริการในวันและเวลาราชการ 2. ห้องสมุดอิเล็กทรอนิกส์ www.library.ect.go.th หรือสแกน QR Code ที่ปรากฏนี้ และ 3. แอปพลิเคชัน ECT eBook สามารถดาวน์โหลดได้ทั้งระบบ iOS และระบบ Android ทั้งนี้สามารถสอบถามรายละเอียดการให้บริการห้องสมุดได้ที่เพจ Facebook ห้องสมุดกลางกกต.หรือหมายเลขโทรศัพท์ 02-141-8871 แล้วพบกับกกต.ขอบอกในตอนต่อไปค่ะ